นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ชุดทองมานี่เร็วชุดทอง เป็นไงวันนี้เรามีเวลาพูดคุยกันมากกว่า30 วิแล้ว
ดีใจจังมันดูเหมือนไม่กดดันแล้วนะคะ
คนแรกที่ถูกประกาศขึ้นมาเลยปึ้งทีวี01ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ จุกจุกนิดนึงอุ้ยเป็นได้ไงเนี่ยอะไรอย่างนี้
ได้ไงได้ยังไงเราเอาถามความรู้สึกย้อนกลับไปตอนโชว์จบ คนดูปรบมือกัน กึกก้องสนั่นหวั่นไหวโค้ชทุกคนพูดกันมาปึ้งปึ้งปึ้งเป็นยังไงบ้าง
ฟิน อิ่มจนพูดอะไรไม่ออกนะคะ ตอนนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับกำลังใจจากโค้ชจากทุกคนที่มาในวันนี้ แล้วก็จากผู้ชมทางบ้านด้วยขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยว
วันนี้
เรามูฟมาทางนี้หน่อย
โอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
ปุ๊บตรงนี้สดสดจริงๆนะครับสดจริงๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สดจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตอนนี้ข้างล่างมีไฟฟ้าขึ้นมานะครับ
โอเคค่ะ
สวยหรือยังสวยหรือยัง
<laughs>
สวยหรือยัง
โอเคไหมคะสวยนะคะ
โอเคนะ สวยแล้วนะครับผมต้องให้น้องๆผมคนนี้สวยมากๆนะครับผมอ่ะแล้วก็
โอเค
พูดถึงโค้ชของเราเมื่อกี้โหพี่ก้องพูดถึงแบบ บอกเลยบอกว่าพี่ก้องไม่ได้โตมากับเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
แต่พอฟังเพลงนี้ที่แตงโมร้องแล้วเขาแบบอินมากทัชชิ่งมากทุกอย่าง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ขอบก็ โมดีใจที่โมสามารถทำให้คนรู้สึกได้ เพราะว่า โมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นค่ะอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนที่โมรู้สึก ซึ่งแตงโมก็ทำได้แล้วขอบคุณมากแต่นี้โมตอนแตงโมมายืนอยู่ตรงนี้แตงโมดีใจจนพูดอะไรไม่ออก
สุดยอดมากแล้วที่เมื่อกี้สัมภาษณ์กันไปข้างล่างนะครับเวลาเราพูดกันนิดเดียวพูดกันน้อยมากพูดถึงเพลงช่วงที่ดีที่สุดตอนนี้แบบเมื่อกี้เป็นไงที่เราบอกข้างล่างบอกว่ามันร้องไม่ออกเลยเกือบจะแบบ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋อ ใช่ คือตอนซ้อมเราร้องไม่ออกด้วย คือแบบเสียงไม่ออกเลย เพราะมันจุก คือน้ำตามันคลอ คือต้องมายืนอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วจะรู้สึกแบบเราจุกมากทุกอย่างมันบิ้วไฟบิ้วทุกอย่าง คืออยากร้องให้ทุกคนที่อยู่ในทีมตัวเอง ที่อยู่ในทีมแตงโม
ที่
พี่ๆทุกคน
โค้ชก้องเลือกเข้ามาอยู่ในทีม
ใช่ทุกคนเลยนะคะ ทั้ง 11 คนเลย แตงโมร้องให้พวกพี่เขา แตงโมร้องให้พี่ก้อง แตงโมร้องให้พี่ๆทีมงาน พี่ๆนักดนตรี แตงโมร้องให้ทุกคนเลย ที่มีส่วนร่วมแล้วก็ อยู่ในชีวิตแตงโม แตงโมขอขอบคุณมาก มันคือช่วงที่ดีที่สุดจริงๆค่ะ
แล้วบรรยากาศก็วูบย้อนกลับมาเป็น flashback เหมือนกับตอนที่พี่ก้องกดตอนนั้นจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีมงานเขาบิวแบบเหมือนกับบอกว่าเอาให้เป็นซีนประมาณนั้นอย่างนี้เลย
ใช่ คือเขาบิวมาก บิวแตงโม <laughs> คือแบบ มันใช่เกินไปอ่ะ มันเหมือนกับเรากำลังนึกเรื่องแล้วเรื่องมันภาพมันย้อนกลับไป
<laughs> เป็นภาพนั้นเลย
ใช่แล้วเป็นภาพนั้นเลย คือแบบพี่ก้องหันกลับมาแล้วถามชื่ออะไร ชื่อแตงโมค่ะ พอหนูบอกว่าหนูเลือกอยู่ทีมเขา นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
นี่มันมาเลยนะครับคราวนี้อ่ะพูดเดี๋ยวให้พูดถึงโค้ชก้องหน่อยนี่หัวหน้าทีมของเรา
โค้ชครับแตงโมรักโค้ชมาก โค้ชน่ารักมากๆเลย โค้ชเดินมากอดเดินมาให้กำลังใจแตงโมตลอด แตงโมขอบคุณมากๆนะคะ แตงโมไม่มีอะไรจะให้นอกจากเสียงเพลงแล้วก็คำขอบคุณทุกอย่างเลยค่ะที่โค้ชทำให้แตงโม แตงโมขอบคุณโค้ชมาก รักโค้ชมากนะคะ
แล้วคราวนี้อีกหนึ่งคนบอกสงกรานต์หน่อยสิเป็นยังไงบ้างนะสงกรานต์
พี่สงกรานต์ฉันหมั่นไส้เธอ เธอเอาเงินล้านมาแบ่งฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ สมควรแล้วค่ะ พี่สงกรานต์เป็นคนขยัน เป็นคนขยัน แกเป็นคนลำบาก แกสู้ชีวิตมามาก จนถึงตอนนี้ไม่เสียใจเลยที่พี่สงกรานต์จะได้ คือสมควรแล้วค่ะ เหมาะสมที่สุดแล้วที่สุดจริง
แล้วเขากังวลป่ะเขากังวลเมื่อกี้อยู่ข้างหลังกัน
ๆอ๋อเมื่อกี้เขากังวลค่ะ
เมาหน่อยเมาหน่อย
คือกังวลมากมาถึงหน้างิ้วคิ้วขมวดมาเลย ร้องไม่ได้ร้องท่อนนั้น
ลืม
ลืมเหมือนเขาลืมแล้วมาโวยวายใส่ด้วยนะทำหน้าเครียดใส่
ปุ๊บ เขาไม่ได้
อะไรของหล่อนเนี่ย
เขาไม่ได้โวยวาย
เขาบอกว่า
เขากดดัน
อ๋อกดดันกดดัน
ซ้อมมาตลอดทำไมมันไม่ลืมไม่ลืมทำไมมันลืมตุ๊บตุ๊บ
คือบอกพี่เลยว่าทุกคนในประเทศเนี่ยให้อภัยพี่หมดแล้วค่ะ พี่ไม่ต้องแบบว่ามานั่งซีเรียสเลยเลย เห็นไหมแล้วผลที่พี่ทำผลการที่พี่ขยันอ่ะมันให้พี่แล้วมันตอบแทนพี่แล้ว
นี่นะครับและอีกหน่อยก็คงจะได้เห็นทั้ง 4 คนและก็ทุกๆคนในเวทีนี้ไปโลดแล่นในวงการเพลงกันต่อไปขอบคุณแตงโมมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
bye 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 แบบนางงามหน่อยครับผม <laughs> ครับผมนางงามครับผม <laughs> อีหนูเนี่ย